ทุเรียนวัดศรีเมืองก็ยังมีอยู่ เมื่อกี้ซื้อเข้าไป140ร้านน้องมิน อันนี้ก็ขายปีก สุมาลี อันนี้ร้านนี้ขายทุกอย่าง
นะ ลูกประมาณ
อมเพียงทุเรียน เลิศรสเป็นยังไงมั่งปีนี้
ปีนี้ดีครับ
ปีนี้ดีเลยเหรอ
ครับ
วันนี้เท่าไหร่เนี่ย
130 บาทครับ
130 บาททุกไซส์เลยทุกเข่งเลยป่ะ
ครับ
ราคาเดียว
อมเพียงทุเรียนรสเลิศ
โอมเพียงทุเรียนรสเลิศตลาดวัดศรีเมือง130 บาท
ดีครับจอดดูได้ฮะ
ยกเข่ง
ครับ
ได้ไหม
ครับ
เข่งนี่ประมาณกี่โลเนี่ย
ประมาณ50 กว่าโลหรือ60 โลประมาณครับ
130ยกเข่ง
ลูกกำลังพอดีไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน
ประมาณ 50ลูกกำลังดีกำลังขายเนาะ
ครับ
อมเพียงทุเรียนปีนี้ขายดี
เปลือกบาง 130เองเนี่ย
130คุณผู้ชม
เอ๊ะมั่นใจไหมอะไรเรื่องนี้แกมาที่นี่มา
ก็ผมอยู่อย่างนี้ประจำอ่ะถามเขาที่ไหนเขามาถ่ายประจำ
ถ่ายคลิปประจำร้านเขาทุเรียนขายดี
เนี่ยเขามาถ่ายประจำ
เนื้อดี ขายดีด้วย แล้วก็ขอเบอร์อีกรอบหนึ่งอมเพียงทุเรียน
0938859289
ช้าๆ 093
885
885
9289
9289 โอมเพียง
ทุเรียนรสเลิศ
ทุเรียนรสเลิศวัดศรีเมืองเราทำคลิปเขาตั้งแต่คลิปออกทุเรียนออกใหม่ๆเลยแล้วตอนนี้เขาก็ยังขายแล้วก็ขายดีตลอดใช่ไหม
ครับผม ต้นฤดูเนาะ ยังอยู่เลย ครับ
ขายดีตลอด นะคะก็ใครจะมาหาทุเรียนก็โทรมาที่พี่หนุ่ย
ครับ
ชื่อเฮียหนุ่ย
ครับ
นะคะเฮียหนุ่ย อมเพียงทุเรียนรสเลิศ
ไม่ได้ทาครับแต่มันของเมื่อวานไม่ใช่ของวันนี้นะ
ถ้าอยากได้ทุเรียนไปขายก็ กลัวมาแล้วไม่ได้ของก็เนี่ยอีกร้านหนึ่งแนะนำ รู้จักกัน
ครับ
รู้จักกันอยู่เคยทำคลิปให้พี่เขาแต่มาหลายครั้งก็ไม่ค่อยเจอพี่เขาเพราะว่า
เข้าสวนมั่ง
เข้าสวนมีลูกหลานเข้ามาขายนี่เราไม่รู้จักเขาก็เลยไม่ได้ทักทายพอดีมาเจอเฮียหนุ่ยเขาอยู่ร้านก็เลยทักทายเขาเพื่อที่จะสอบถามราคาให้และในรถอะเฮียหนุ่ย
ครับ ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันในรถขอดูในรถหน่อยนะ
มัน ครับ
ขอถ่ายรูปในรถหน่อยนะ
ถ่ายเลยครับตามสบาย ครับเหมือนกัน
โอมเพียง
120 140
ทุเรียนเลิศรส ร้านเฮียหนุ่ย
ตาสมาธิ เนี่ย130หมดเลย
130
เหมือนกันหมดครับ
เนี่ย
แต่นี่มันจะสี่ภูตั้ง
ดู น้ำทุเรียนเขาก็แก่ น้ำห่าง ปลายแหลมน้ำตาลก้านสาก ปิงเป่งของดีคุณผู้ชม
50 โล
ของดีเข่งหนึ่งก็ประมาณ50 โลวันนี้นะคะวันนี้วันที่
10ครับ
10 มิถุนายน 2564 ร้านเฮียหนุ่ยโอมเพียงทุเรียนรสเลิศขายที่ราคา130ยกเข่ง เข่งหนึ่งก็ราวๆ50-60 โลหรือเปล่าเฮีย
ครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า
50 โลนะ
เลยวันนี้พรุ่งนี้อาจจะราคาหนึ่งก็ลองโทรมาเช็คดูตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ
ยังไงก็ดีหมดแล้วผมก็จับยัดอย่างเดียว
แต่ดูแล้ว ทุเรียนเขาหนามสวย
ข้างล่างเนี้ย
นะคะ
ครับมันก็ค้ากันเนี่ยข้างบนกับแป้วก็มี
ลูกว่าต้องลูกว่าเนาะ
ไม่มีมันใหญ่สุดไม่เกิน4 โลป่ะ
130คุณผู้ชม
มีแต่คนจะหาลูกใหญ่ผมไม่มีให้เขา
จับต้องได้พอดีขายลูกทุเรียนกำลังดีกำลังสวยหนามสวย
ครับยังไม่ช่างครับรอป้ามาก่อนจะช่างให้เอารถถอยมาเลย
น่ะเห็นไหมไปแล้วไปแล้วไปกิโลเนี่ย
ไปเก่งหนึ่งครับประมาณ
ไปเข่งหนึ่ง ประมาณ60 โลคุณผู้ชมอยากได้ก็ต้องโทรมาก่อนนะช่วงนี้ของหายากเนาะเฮียเนาะ ของไม่ค่อยมีนะจ๊ะเพราะว่าทุเรียนเริ่มน้อยละ
ปลายปีตั้งแล้ววันจันทร์
ไปร้านอื่นต่อขายดีๆค่ะเฮียหนุ่ยเฮงๆจ้ะ
ครับขอบคุณครับ มาแวะมาทักทายกัน
จ้าขอบพระคุณที่รับชมคุณผู้ชมแล้วไปคลิปพบกับคลิปใหม่ร้านใหม่นะจ๊ะ โอเคเอาอีกครับ เอาชัดๆชัดๆชัดๆ <laughs> ยิ่งกับโดมันอีกเว้ย
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
ขายเท่าไหร่
ขายยังไงล่ะครับ
จ้า
เอาตังมาเอาเงินเอาสองเดือนไป
จ้ะ
135จ้ะ
อ๋อ จ้ะ135ร้านน้องอะไรจ๊ะ ไม่มีชื่อ โอเคไม่มีชื่อ ลองมาเดินถามดูเลยร้านเฮียหนุ่ยนั่นแหละมานะ พอมีอยู่ทุเรียนเขาก็สวย นะคะ135อ๋อ ลูก จัมโบ้อร่อยมากจ้ะ <laughs> ของกินอร่อยของกินอร่อย เรามาเดินฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ลูก กำลังสวยกำลังกินคนเดียว
อ้าวเจอแล้ว FC
FC เหรอ
กดติดตามอยู่วันนั้นนะ
<laughs> จริงเปล่าช่องคุณป้าขาเลาะนะ
จริง ใช่
โอ้ยตายแล้วดีใจเลย FC ถ่ายรูปกับ FC ก่อน
จริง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 
เจอ FC ดีใจมากเลย FC ช่องคุณป้าขาเลาะนะวันนี้มาตลาดสี่มุมเมืองก็มาเจอ FC อีกคนหนึ่งน้องเขาขายทุเรียนอยู่ที่กรุงเทพเขามาซื้อทุเรียนวัดศรีเมืองไปขายนะคะ เดี๋ยววันหลังนะป้าก็พาไปชิม นะคะ ก็พาเดินดู นิดนึง ก็ไม่ได้ถามราคาทุกร้านเผื่อร้านไหนเขาก็ไม่ค่อยสะดวกใจที่จะบอกเราก็ป้าก็อาจจะไม่ได้ถามนะคะ นี่มังคุดสวยมากเลย ฉ่ำเลยอ่ะ
48จ้ะ
ฉ่ำเลย ยกเข่ง48สวย อันนี้สละ สละก็มีทุเรียนก็มี โอ้
เดี๋ยวใส่เข่งเหล็กอันก่อน มันหนักเกิน
มังคุดมังคุด ทุเรียน โอ้นี่ลูกแก่นะ ทุเรียนแก่ด้วยสวยด้วยขายเท่าไหร่เนี่ยพี่135คุณน้ำรู้เลยแก่อร่อย มีหมดละ มีอยู่ข้างหน้านู่นเดี๋ยวเดินไปดูอีกหน่อยนึง ลูกใหญ่เลย แต่ไม่รู้ขายราคาเท่าไหร่ ไม่ได้ถามเขาหรอก ชนีสุกพร้อมทาน ชนีสุกพร้อมทานขายเท่าไหร่คะ
ถ้าซื้อปีก100ค่ะ ถ้ายกเข่ง80
รอ
บาท
อ๋อปีก100ยกเข่ง80อันนี้หมอนทอง หมดละสุดละ มีร้านอันนั้นเขาน่าจะไปซื้อไปขาย โอ้ย ไปแล้วจากคุณผู้ชมเจอ FC ก็ดีใจแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ